สวัสดีครับเพื่อนๆใครอยากมี ข้อความการแนะนำรายได้นะครับ ของผมนี่จะเป็น Affiliate ของ Shopee นะครับ แบบนี้ ขึ้นในหน้าที่เราโพสต์ทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็น รูปภาพหรือว่าข้อความอย่างเดียวนะครับ ลองไปทำดูครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็เข้ามาตรงที่จะโพสต์นะครับ ปุ๊บผมก็จะเอาที่ผมเตรียมไว้รูปภาพ ผมก็จะเขียน สวัสดีตอนเช้า ตอน เช้าเหรียญค่อยๆเดิน ค่อยเดิน ทาง ใครเห็น ส่องสติ๊ก เกิดทักทายครับผมอ่าแล้วเราก็จะ โพสเข้าไป นะครับ นะครับผม ผมก็จะเข้าไปที่แอป Shopee ผมนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่า ค่าคอมมิชชั่นเป็นเด็กอาทิตย์เยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปที่ของผมไปแปลงลิงก์เพื่อให้ มาเป็นของผมก่อน นะครับแปลง พอเวลาใครกดก็จะเด้งมาเรานะครับจะเป็นค่าคอมของเราแล้วกดเซฟปิดออกไป นะครับ กลับเข้ามาตรงหน้าเฟซใหม่ นะครับเพื่อนๆก็จะเห็น ถ้าใครเปิดโหมดการสร้างรายได้แล้วก็จะมีการสร้างรายได้จากเนื้อหาของคุณนะครับกดเข้าไปเลย ตรงนี้จะเห็น ว่าเพิ่มลิงก์สินค้าตัวนี้นะครับ อ่า เรากดเข้าไป ว่าผมจะเขียนเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ผมจะเขียน กางเกง บ็อกเซอร์นะครับผมจะเขียน อ่าแล้วพอเห็นไหมเพื่อนๆเห็น มันจะมีคำว่าเพิ่มป้ายได้รับสปอนเซอร์ปุ๊บกดเข้าไป นะครับ กดบันทึก พวกนั้นก็เหมือนเดิม นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเลย เดี๋ยวรอให้มันโหลดแป๊บนึงนะครับ อพอรอโหลดเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆ กลับเข้ามาดู เห็นไหมครับ จะโชว์อยู่ข้างบน พอใครทักทายเนี่ยผมจะเขียนของผมไป สวัสดีครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ข้างบน พอใครเข้ามาทักทายหรือว่ากดเขาก็จะเห็นในส่วนโฆษณาตัวนี้อยู่ด้านบนเลย และเขาก็สามารถกดเลือกซื้อแบบนี้ได้เลยนะครับ มันใช้ได้ทั้งในส่วนที่เป็น ที่เราโพสต์ข้อความอย่างเดียว หรือไม่ก็ที่เป็นรูปภาพได้เหมือนกันนะครับนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ไม่ได้เขียนว่าได้รับสปอนเซอร์ เผื่อใครยังทำไม่เป็น หรือว่าตรงนี้เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง ลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ